ทักทายสบายดีตอนแรงๆ ตอนนี้ห้าก็สิไปหาเลาะดงนะไปกับอัน สาวพ่องแล้วก็แตงโมก็ชาวเจนนี่พอแตงโมนำมาละมอนกับมาแม่นกะอยู่บอนนะ พากันไปหาสิสารมากินแรง อันนี้ก็ขาไปนะ สิเป็นอยี่ว่าเจนนี่เคยสิบชานกะ เคยที่เทอหนึ่ง นี่ก็พากันย่างนะเลาะหาสิสาร มานำตากระแตนตอดได้เฉพองว่าว
ขโมย น่ะในไม้นะไม้ดอกๆ
แตนเบอร์แตนเจบอ
แฟนคนแดงๆลืม
เออแตนนั้นแตนนนเว้นเว้ยตอนนนเว้น จองเมได้เพิ่นเว้า
ลืมเกินมาเด้
เอออันใดชมจะ
เพิ่นตอดหน้า
เอาชมท่า โอ้ยเป็นหน้าใหม่ <laughs> เอาไปตอนนาตอนนี้ครับก็เลาะห้วยลงมานะ นี่
โอ้ลมโหเย็นเนาะ
เดี๋ยวนี้มีแต่ห้อยแล่นนะมันหางมันแก่ไปตามกินทราย นี่เลาะลงมาแถวห้วยนี่ อืม นี่นะเจ้าพ่อก็ไม่ก็เอามา ยอดถึงแค่น น่ายอดมันยอดถึงนะงามอะไร อืม เมื่อแกงกิน
นี่นี่หมากนี่งอนี่งาน แกงหยำแตกตุบแตกตุบใช้ได้นี่
มาอ่อนๆจีนนึงก็ชิสานได้ สิ ฮะ นั่นแหละสาน นี่
ตัวงามนะ
เออ งามแหละจำนี้นะ ลองมึงเนาะ สิเป็นอยู่
เจ็บหัว
<laughs> เป็นยังวันเคยชี้ได้ เอาพ้าแหลงแหลงมาลำมันลง โอ้โห ดึงง่ายๆมาด้วยนะ <laughs> นี่ นี่หวายนะ เราก็จะเอามือแกงใส่นก แต่ว่าโดงมันน้อยได้ ที่ได้ยอดมันไปจัก นี่ ยังเลยทะยอดมันเลย อืมนี่วังในน้ำมีลายไปเลยได้ ปลาก็ลอยไปลอยมาอยู่โหจ่อๆอยู่นะฮะ โอ้ยคือบอแมนเป็นเอามองมาเด้ เป็นมักก็ได้หาปลานี่ฮะ
สาบ่
เอาเพื่อจะเลยกูเนี่ยมา ผักตะเปอันนี้ค่ะ เห็นผักตะเปก็เอาผักตะเปมาโลนะ มาโล กับอันแจ่วกับจูนี่ แต่ว่าน้ำมัน ฝนตกน้ำซับไป เหยื่อปกมัน อืม แต่หยดงามๆทั้งหมด ผักตะเป ไม่ได้กินหึงก็ได้ผักตะเปอะ นี่ฮะปลา ผู้ใดแตงโมก็เอาลูกไม้ได้ ลูกไม้อันไผ่เลิมเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอดไปได้ เห็นหยังก็เอานะมีพักเอาพักไม่ลูกไม้เอาลูกไม้ มีสารก็เอาสาร เมื่อแกงรวมกัน มาพอลูกไม้ก็เอาคือเก้าได้ บ่ได้ปะลูกไม้มีนกก็ยังเอาลูกไม้คือเก้า เพราะมันงาม อดเอามันไม่ได้ มือเฮาก็แกงร่มมิด เจอสารนำลูกไม้นำเนาะ มาหยดแค่นำ นี่หยังก็เอาเจ้าพ่องมันก็เอาลูกไม้ได้ ยังเหลือแตงโมท่านมา เพิ่นไปใช่เลย เอาหน่อไม้อยู่พุ่นนะ แถวนี้หน่อไม้ป่ง อันงามๆทั้งหมด นี่นะเฮามาหาสารนะ แต่ว่าได้ลูกไม้ เฮาก็เอามือแกงเฮากับสาร อืมเต็มกระยังหน่อไม้เฮาก็ นี่นะแถวนี้กับปลาสารทั้งหมดนะ เพราะว่าเฮาไปได้พาพาน้ำพอแตงโม พาลุงนึงก็เลยญาติกันเอานะ ปลาสารแคมโฮย งามเลยเดี๋ยวนี้ แต่ยอดงามๆทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะพองมันมาสิมันได้พานี่ เดี๋ยวนี้ก็มีอัน หมูดุดนะฮะ มันลงมาดุดตามแคมโฮยเนี่ย ดุดได้สองวันนะบน ชบมันถูก นะสารเฮากะ หามากันได้บหลายปันใดนะ ก็มีมาอย่างแค่นำ นี่นะอันนี้จะห้อยอย่าง ว่าห้อยหมูก็มีแมนได้ ห้อยผ่านบ่ มันลงมากินน้ำนี่ ขาเฮาเลาะมือ ห้อยจะได้สองมือหวาน เนี่ยห้อยมัน ห้อยหมูน้อยว่ะ ไปเฮาหาจานหาคนแล้วเฮากะพากันเลาะมือบอนนะ เริ่มคำสี่โมงห้าโมงแรง อืมก็จะพองฝ่ายยังลงไม้กับ เจนนี่แตงโม
เป็นไงบ้าง
นี่ก็พากันมือนะเลาะมือบอนเลาะห้วยเลาะหูมือนะ ยางกับแต่ละคนนะแข็งอ่อนขาอ่อนเลย อยู่เข้า
เจนนี่ก็จะล่มละ
<laughs> เจนนี่แต่กับชุงชุงกันเนาะ ก็มาหอดบอดแล้วนะ ทีมงานฮะกะลกขนนก
ต่อยังต่อไกล
ต่อไป
มาละแมนมันกะนึ่งเข้าก็พอ เพิ่งเฮาหามาได้ก็มีทั้งหน่อไม้ จาน มายอดกันแค้น
อันนี้อยู่ฝั่งหนึ่ง นั่นอยู่ฝั่งหนึ่ง
มีอย่างเอาเมด
อันนี้ต่อเสียงแล้วต่อไก่
นี่นะหน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบแบบนี้ นี่สิแกงหน่อไม้นี่แหละ กับสาร
จะน่ามี
นี่มีจะนางนะหาเมยเลยแบบมีตอน
อืม เออมาอันนี้หาเสียบไหม
อืม
มันมันตัวนี้เนาะ
แต่พานมันก็มาแล้วเนาะยังเลยแต่พานแอดทันมา มานบ่ไปเลาะรอบแรง
โอ้โห
นกคอไปตุยเนาะ
แล้วมิดจัดเลย รอบนี้
พอยังเลย
หมูก่อนยังเลย
น่าเขาเขียนเสื้อหุยเตยประมาณ
นกกระโตมัน
โหยเต้ยประมาณเขาเขียนไว้อยู่
<laughs> ก็เลยเป็นเลาะกระบอมาน
กินอุ่นท้องก่อนนะนี่
เอามาฮอตบอดแล้วก็พากันใบลูไม้นะ ใบสารนำ วันนี้เราก็จิแกงลมมิดนะมีมะอันยอดแคนนำ ผักตะเปะนำแกงใส่นกคอ
จก จุกวะ จุกแล้วได้ข่าวมาได้ จกแซ่อย่างมาพอง
เดี๋ยวลูกพักมันนะลูกพักกะปิ
ลวกผัก
ที่เขาเอามาไปนะ
นี่ก็บาลมอนเป็นอันผักนก เป็นสิเฮ็ดลาบนกกินแรงนะ
นี่มากันนะ
แม่นบ่อันลักยุบกินนำ <laughs> เป็นไม่ซอยหัวชิคือบ่ เนื้อกระใบผักนะอยู่ขิงกับคก
ก็ไปพักไป
นี่นะนกกระพักแล้วนะเลยแต่โละน้ำหอน
บุญมากเยอะเลย
สองโตนะ
เราแล้วอันเนี้ย
ควันเด้อ นี่นะหน่อไม้หักกระใบแล้วล่ะ อันนี้ก็คือสารกับมะยาแค่แล้วก็มีวายนำ เอาจะมาแกงร่วมกัน อันนี้ก็โละ
กลัวเลย
นกนะ
ไม่รู้ ทำบุ้ง
โอเลยเนาะมันชุกไว
ใช่บง
บงจองมันดิ
แอบเลย
นี่บ่อน้ำนะ
เป็น เป็นเป็น
เราก็มาโคนกนะ
ก็ได้เฮ็ดมันมีแซ่บ
นกเป่านี่ พอแตงโมได้มาเมื่อเช้านี่
ก็เลยเฮินเป็น
เฮาก็สิแกงใส่หน่อไม้นะกับสาร
เป็นฝีมือนะ
แกงรวมมิตรนะ
คนที่งานทำที่ยังเป็นคนที่แกงอะไรเนี่ย น้องก็แค่หลายพี่น้องเป็นแค่แค่
อืม แม่ข้อยกะ
เป็นแกงเชื้อโรคแน่พี่น้อง
โคนกนั่นจะแกงซะรู้ไหม
อันนี้มากผักหวานแล้วก็ตาล
อยากแกงไว้สิกิน
อืมกินรส
แน่
เหยียบสิ
คุณที่แกงพวกเม็ด
มันไม่มีจริง
เพิ่นมาทานแอบ
นกเลยนะ
นกเบ้า
เป็นสีลาบนก
นกเปล่าสองตัววะนะ
นกคอแล้วมัน
นกกระตูง
แกงซะอีก
นี่ก็คือแซ่บๆเนาะ
อืม
ชื่อเขาพูด ฮะ มันจะหิวแห้งแห้ง ไหวแล้ว หิวเขาละ
เดี๋ยวกินข้าว
โอ้ยังมีหิวแห้ง ทางนั้นกำลังพักนกชื่อแกงน้ำไหม
โอ้โอ้โอ้
เอาให้ผมบอก
โอ้โห ก็ค้าง ลามป้ามืออื่นไร ลามเด้คอยเด้
ลามมาบ่
เฮ็ดหลายเมนู
นี่ได้หลายคลิปเฮาเนาะ
เดี๋ยว
มาคำเฮา
อืม เด้ของเฮาก็เฮ็ดตะนางเลยคือกันนะ
อันนี้บ่ถงจะนะ
เออนั่นแหละ
โอ้ จังเลยมีแต่หนน้องเม็ด
เพื่อนในจุอยู่แล้วพอ ใน ขาโตพัน
โอเค เอามากิน ครับ มันคันมันคันนะฮะก็ดีนะครับ
อืม อันนั้นมันหมดแล้ว
สามมือมีโต๊ะสี่มือมันหมายโต๊ะกับมีโต๊ะ
เออ
โต๊ะบนอื่นเพื่อ
นี่นะ อันนี้มาคิดดิบเฮาสิตำเชื่อแกง
พวกเก้านะฝนหยุดนะมันเห็นดาวที่เล่น
ยักษ์นายก็ตึงหือตึงหือ
แล้วกับตามมาคิดเจอแก่
บ่ได้ตึงฮือได้มันว่ามืออื่นมือฮือ
ฝนตกเล่นเขาทำหมดแล้ว
คนคนกินสั่ง
ตกมาตอนกินข้าวเนี่ยแม่เนาะ
โอ้ย
ตอนกำลังนั่งกินอยู่นะ
กาดแล้วเนาะฝนตก
บอกการแล้วเห็ดคือโม บ่ไหลนั่นแหละ นั่งกินตากคนหยีๆนั่นน่ะเลย ขั้นใหญ่วันนั้น
ตอนนี้ก็แม่แตงโมกำลังตำมันมากินกับแกงหน่อไม้อยู่
ได้ทีแล้วผมว่าเนาะ
อืม
ส่วนหน่อไม้ก็ต้มแล้วที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เฮาค้างหม้อแกงไว้เฮาก็ลงมากันปลานะ กับมาแม่นเพิ่น นี่อันกันปลาเพิ่นก็น่าจุดเลย
และลูก
<laughs> ไป ลูดปลุก โอ้ ลูดนะบ่ทัน นี่นะปลากดเพิ่นเอาหน้าจุดยิงเอานะ โอ้มานได้นี่ กระยังเพิ่นก็ เกือบก็เพิ่นซื้อกระยังเอานะนี่ บามาแม่นยิงเอาได้หลายเติบได้ พอแล้วแรงได้นี่ อันการทาจำกันแกงชุกนะยังแกงหน่อไม้อยู่
ปลาให้หมู
ไปเฮียมึง
โลกดีไปเถอะ อืม
บ่ทัน
สนุกกันพี่อ้อย
นะบุงจอก
มื้อนี้จะแกง
เสื้อดก
แกงไม้น้ำใสให้มื้อเนาะ
แกงไม้เชิญ
แกง ไปยังนะ
โอ้จะรับละ
ปรากฏ หรือบ่
เอาโทรศัพท์มา
ชนบุตอง ไปทันมัน มันไหวแล้วกดนะ มันชนอยู่บุตองเลย ได้บ่ได้บ่ บ่ทัน
ยิ่งดื้อนะ
มันอยู่หันแล้ว
เอานี่
เราทำขึ้นมาฮอตบอดแล้วนะบอนเขาเฮ็ดกิน แกงหน่อไม้กำลังชิชุก
แต่แม่กินข้าวก่อน
เชื่อชานน้ำ มะผักหวานนก ที่ได้แต่บ่มีกระนาง นี่ปลาบะแม่นมึงกะ
คือโตง่ายๆ
นี่นะอันนี้ก็ลาบนกนะปรุงแล้วเรียบร้อย ลาบนกข้อ มื้อนี้ก็อาหารเฮาถือว่า สองอย่างแล้วเนาะมื้อนี้แกงหน่อไม้นำลาบนกนำ
อืม
โม
กินแบบลูกทุ่ง
โอ้ยแม่มา
มันก็จะมีโทษ
จะเอาถ้วยมา
แกงไม้โลพัก
ไก่
นะครับเออ
บะ
นั่งเลยนั่นเลย
ขอนแก่น
ตักมาพี่เทือนหนึ่ง
เอาเลยเนี่ย อืมอ่า
หลับนกข้อโอ้คักกะลี
โดยเธอลาบเนี่ยมากนะ
อย่าหนูทำ
ตักมา
ครับบัดนี้
มา น้ำสดกับพะเล
เป็นใหม่
เรือมอน
แกงหน่อไม้มันยะนาง
ธรรมะ นี่ คักโลดคะแนนนี้
น้ำมันก็แซ่บไปอีกอย่างเนาะ
อืม
กินมาแกงไม้ลาบนกข้อ ต้มกะเปะมาพี่น้องแซ่บๆเดียวบัด
หนังอ่ะ ดำ น้ำยอกเป็นผักกาดพูดนะ
คักคักมีแต่แนวคักคัก
อืม นี่เขาพร้อมหน้าพร้อมตา ครบแปดคนนะ อ้าว
เก้าคน
เฮียผู้หนึ่งล่ะ เก้าคนบ่ เอ้ย ลืมนับตัวเองจ้ะ
นี่มาท่านได้กินข้าวกันนะ ไปมือ กำลัง แต่แม่นไปหาเลาะเลย ไม่ทันมากใช่ไหม
นั่นล่ะ ได้ไปแหละติดลม
เอาไปขาย
ไป
มือแรงนะขั้นนะ
ถ้าเขาคิดนะผม
พร้อมกันเลยทุกคน ลาบนกคอแกงละไม้นะโลพัก
หรือถ่ายใจท่านผู้ชมจะเห็น
มีพี่เลิศแน่บอก
อืมเฮ้ยแล้ว
แล้วก็สีสันมันเป็นได้
กินแรงห้ามมื้อนี้ก็ ตามเมนู
น้ำเฮาจังเลย
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันไปพักผ่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็สิจบเพียงเท่านี้นะก็ขอขอบมกขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพอกันใหม่